สวัสดีจ้า มาจะมาลุ้นฮานอยของวันที่ 24 กันเนาะจ้ะ ของวันที่ 23 กาชาดเพิ่นออก 419 กับ 13 เนาะจ้ะเด้อ ถ้าจัดตรงนี้เขาจะได้ 9119 เนาะ สี่ตัวหน้านี่ 13 บ่มี เฉพาะกิจ 517 กับ 4317 ค่ะ เข้าตัวนี้แล้วจ้ะเด้อ ตัวชอบของแม่มิลาจัดมาไว้แบบนี้ เข้าตัวเน้นของแม่มิลา เข้า 571 ว่าซั่น 7 เอ้ย 17 พี่น้องว่าผิด 17 เข้าตัวเน้นเนาะจ้ะเนาะ แต่เขียนไว้ตรงนี้คือตัวเน้นของแม่มิลาตัวชอบเนาะจ้ะเนาะ เลขเข้าน้อยคู่ขอโทษขออภัยนะจ้ะเด้อ พิเศษ 936 กับ 23 บ่มีเนาะจ้ะเนาะ 936 น่าจะเป็น 96 ให้เฮาเนี่ยเนาะ พี่น้องว่าบ่นี่ น่าจะเป็นตัวนี้เฮาเนี่ยนี่ ปกติ 629 กับ 49 ว่าซั่น 29 แม่มิลาเป็น 92 ตรงนี้นะจ๊ะเด้อ เป็น 92 ตรงนี้ ได้กินขนมเต็มๆ เนาะจ๊ะเนาะ ของแม่มิลาเป็น 92 692 ปะนะ ตรงนี้มีหมดปาดตัว คือจะได้คักเนาะหม่องนี้เนาะ ผู้มักหมุนนี่ ตัดตรงนี้ทิ้งแม่นบ่ หมุนหาในนี่ นี่ ได้ตัวนี้ 629 ว่าซั่น มีครบ มี 9 มี 2 มี 6 ละจ้ะ 49 ของแม่มิลาเป็น 94 จุดปลดล็อกปณีประสินคือจุดนี้ เข้าปกติแล้วจ้ะเด้อ เข้า 49 เนาะจ้ะเนาะ ของแม่มิลาเป็น 94 ว่าซั่น ตรงนี้ ของปกติ สูตรคำนวณจากตัวบนก็เข้า 94 49 ตัวกลับจ้ะ 2 กับ 9 ก็อยู่นำกันก็ได้ตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ จัด มันอยู่แบบนี้ อยู่แบบนี้ แม่มิลาจัดมาไว้หลักหน่วย หลักสิบ หลักหน่วย ได้กินขนมเต็มเต็ม VIP 7 48 กับ 34 บ่มีแล้วจ้ะเด้อ เขาวิ่งรูดที่ 9 นะจ๊ะเนาะ ตรงนี้ นี่ วิ่งรูด ถ้าจัดไว้แบบนี้ ถ้าเข้าของปกติ ได้กินขนมเต็มๆ เข้า 9 เข้า 9 0 บ่มา ขอโทษขออภัยตรงนี้ หลุดไปตรงนี้ เอามาลุ้นต่อจ้า สายคือเก่าล่ะพี่น้อง แม่มิลายากเนาะ ถ้าบ่ลงพี่น้องก็ขอมา ก็ได้ลงให้พี่น้องได้ลุ้นเนาะจ้ะเนาะ ได้ซื้อป่นซื้อแจ่วว่าซั่น ไปได้สี่น้อยก็ไปกาชาดเนาะ ก็ไปกาชาดแล้วจ้ะเด้อ ไปได้สี่น้อยหรือห้าน้อยก็ไปเลย ของวันที่ 24 หลักสิบ หลักหน่วย หลักสิบ ได้ 2 ได้ 7 ได้ 8 แต่ว่าก็มักเลข 0 อยู่เด้ ที่แรกจัดเลข 0 ไว้อยู่จุดนี้เด้พี่น้อง หลักหน่วยได้ 1 6 4 แต่ว่าทางโซนทางนี้จะเลขมีติดเลข 0 อยู่ 21 จ้ะ 26 71 76 นี่แหละตัวมักบัดนี้ 71 76 จะบ่มาติ 7 กับ 6 นี่ วิ่งรูดจ้ะ วิ่งรูด วิ่งรูดที่ 2 กับ 7 กับ 6 กับ 1 4 ตัวหน้า บางทีออกแบบนี้ แบบนี้แล้วจะได้เว้าทุกวัน คือจุดนี้แม่มลาจะเอา 2 กับ 1 ลงไว้ให้ 2 กับ 1 ลงไว้ให้ วิ่งรูดนะจ๊ะเนาะ ได้กินขนมอยู่แล้ว อันวิ่งรูดพี่น้อง เอาปกติอยากไปสี่น้อยห้าน้อยก็ไป จุดปลดล็อกปลดหนี้ปลดสินคือจุดนี้ ไปปกติและ VIP ก็ได้กินขนมเต็มๆ คือเก่า เฉพาะกิจพิเศษปกติ VIP แม่มลาจะจัดปกติจุดนี้ลงให้ 143 เป็นหลักสิบ 143 หลักหน่วย 012 งามแล้ว หม่องนี้งามพี่น้อง 012 เอาคำนวณมาจากปกติตัวบนตรงนี้แล้วจ้ะเด้อ หลักสิบ 190 ว่าซั่น 190 หลักหน่วย 234 234 เป็นหลักหน่วย ตรงนี้ก็งาม ตรงนี้ก็งาม พี่น้องสังเกตเบิ่งเลข มี 1 มี 0 มี 2 มี 3 พะนะ เอา ตาดีก็แนมบัดนี้ แม่มิลาบ่เห็นหมดเด้อจ้ะเด้อ หาตัวเบิ้ล 99 ว่าซั่น 99 จากพิเศษ 99 จากพิเศษ 11 จากปกติจ้ะ 11 จากตรงนี้ 99 11 22 จาก VIP 22 จากตรงนี้จ้ะ 22 กะสิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ลาวสตาร์เอาลงให้แล้วจ้ะเด้อ ลาวสตาร์ออกบ่าย 3 45 นาที อันนี้ฮานอยออก 4 โมงครึ่ง ฮอดทุ่มครึ่งเนาะจ้ะเนาะ ฮอดวันพุธจะเอาลาวพัฒนาลงให้ ลาวพัฒนากับเข้าดีๆ เด้อพี่น้อง เอาประมาณนี้จ้า เฮงปังๆ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีจ้า รวยๆ จ้า